ครับที่จะมามอบความสุขให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ชมกันภายในงานนี้ด้วยนะครับ เป็นการแสดงจากน้องๆโรงเรียนมัธยมแพร่กษาวิเทศศึกษาครับ สังกัดเทศบาลตำบลแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการ การแสดงนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ในชุดระบำนางกลอยครับ คุณครูผู้ฝึกซ้อมนะครับผมคุณอดิศักดิ์สิงห์กล้า ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป หัวหน้างานกิจการนักเรียนโรงเรียนมัธยมแพร่กษาวิเทศศึกษาอำนวยการฝึกซ้อมโดย คุณชูชาติเที่ยงธรรมครับผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนมัธยมแพร่กษาวิเทศศึกษาครับ รายชื่อนักแสดงครับ นางสาวแก้วกัลยา นิตบุตรครับ นางสาวกวินธิดายอดยิ่ง เด็กหญิงวิภาดาบุตรศรี เด็กหญิงสิริภา บุตรวุฒชาครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆด้วยครับ เชิญชมครับ